สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครูกนกสินำเสนอวิดีทัศน์ประกอบการเรียนการสอน ง่ายๆเรื่องการเฮ็ดปลาแดกเด้อค่ะเด้อ วัตถุดิบสำคัญเด้อ มื้อนี้ครูกนกใส่ปลาขาวสร้อย กำลังหลายน้ำมากับน้ำหลาย เกลือนี่เอาเกลือบ้านเฮานี่ละ แต่เอาเกลือไอโอดีนเกลือทะเลผสมจักหน่อย ปลาขาวสร้อยได้มานี่มันเน่าง่ายเด้ ฟ้าวขอดเกล็ดมัน ควักไส้ควักพุงล้างให้สะอาด ซั้นเน่า หาไหบ่ได้มื้อนี้ก็เลยเอามันถังพลาสติกนี่ละ เอามาเฮ็ดใส่เพราะว่ามันราคาถูกเด้ ไหมันแพง ซ้ำอ่างน้อย เอาไว้ถ้าล้างมือล้างปลา ปลามันคาวบักหูดบ้านเฮาเด้อ ฝานเป็นแว่นบางๆแช่น้ำไว้ล้างมือ เอาบัดทีนี้มาลงมือกันเนาะ เฮ็ดปลาแดกมื้อนี้สูตรครูกนกเด้อ บ่ได้เกี่ยวกับสูตรผู้ใดเด้ ปลาขาวสร้อยเนี่ย มันเน่าง่ายเฮาก็มาขูดเกล็ด เอามีดขูด เอาช้อนขูดเกล็ดมันออก ผ่าท้องควักไส้ควักพุงให้สะอาด เอาลงไปล้างในน้ำเด้อ ล้างหลายๆน้ำสองสามน้ำพู้นล่ะ ล้างสะอาดเท่าใดแฮ่งดี ปลาแดกเฮาก็สิหอมโหน่งแซ่บ ล้างลูบออกเด้อ ไส้พุงอย่าให้เหลือ สั่นน้ำออกดีๆ ล้างบ่ดีเน่าเด้อ เป็นปลาแดกแต่เด้ คันมันเป็นแต่ให้ก็ไคอยู่นั่นแหล้ว ย้านมันเป็นปลาแดกเน่าเฮ็ดหยังก็บ่ได้นี่แหล้ว ปลาก็งามงามฝนตกเลยมาหลังเข้าพรรษาละปลาขาวสร้อยละเต็ม เฮาก็ต้องมาเก็บมาถนอมเป็นอาหารหลักเฮา เฮ็ดแล้วนี่ต้องล้างให้เรียบร้อย วัสดุอุปกรณ์ที่มาเฮ็ดเนี่ย บ่แม่นถิ้มไว้ มีดนี่ระวังแหน่ล่ะยามล้างนั่นน่ะมันสิบาดมือ น้ำเนี่ยอย่าเทถิ้ม เอาไปรดต้นไม้ รดต้นบักนาว ไว้ถ้ากินหน่วยกินหมาก เกลือเด้อมื้อนี้เกลือสินเธาว์บ้านเฮานี่ละ เกลือบ้านดุงก็ได้ผสมกับเกลือไอโอดีน ปลาสองส่วน เกลือส่วนหนึ่ง เกลือโรย คั้นเข้าไปในเนื้อปลาอย่าเฮ็ดแรงเด้ เฮ็ดเบาๆ ยุ้มๆๆๆ คลุกให้มันดีๆเด้คลุกบ่ดีนี่ปลาเน่า เอามือกำมือบีบเบาๆให้น้ำเกลือนี่ ซึมเข้าไปในเนื้อปลาปลาสิได้แซ่บได้งามหอม กดกดคั้นคั้นบีบบีบ ให้มันได้ที่ อ่าพอเฮาคั้นได้ที่แล้วอ่าล้างมือจักหน่อยอ่าเปิดฝา อ่าถังพลาสติกเฮาเอา เอาปลาเฮาที่เฮาคั้นได้ดีแล้วเนี่ยลงเรียงลงไป เรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกดแน่นๆเด้บ่แม่นถิ่ม บ่รวยควยขวางลงไปเด้ เรียงหัวเรียงหางสลับไปสลับมา ว่าแต่ให้มันแน่น เทื่อลางสูตรเพิ่นใส่ข้าวคั่วนำเด้มันก็สิหอมสีดำองตงจักหน่อยสันอยากให้แดงองตง นี่เอาห้ำอ่อนเด้อมาคั่ว แล้วก็มาคลุกใส่พร้อมกันกับ เกลือนี่ละแต่มื้อนี้ครูกนกใส่เกลืออย่างเดียว หมักเป็นแล้วเอาไปแปลงทีหลังอยากใส่ข้าวคั่วก็ค่อยใส่อยากใส่ห้ำก็ค่อยใส่ แต่ว่าบางคนเพิ่นใส่ไปแต่ตอนนี้ละ สันใส่ข้าวคั่วตอนนี้ข้าวคั่วก็สิผุมวยๆ สันใส่ห้ำก็มักข้างเกลือเหลือบ่แม่นเอาไปถิ่มเด้เอามาโปะใส่เทิงหน้ามัน น้ำเกลือมันก็สิซึมลงไปแทรกอยู่ในเนื้อปลาอ่าเรียบร้อยแล้วบาดที่นี่เสร็จแล้วปิดฝาให้แน่นๆ เห็นบ่บ่ได้ยากจักเม็ด เอาล้างมือคาวคักแต่เด้ปลาน่ะ ล้างมือออกร้อนๆบักกูดเท่านี้ละอยู่ต้นดกๆน่ะเก็บมา อย่างน้อยหกเดือนเด้อ ฮอดปีหนึ่งพุ่นละหกถึงสิบสองเดือนเฮาก็สิได้ปลาแดกแดงองตง กินหอมไว้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินในเรือนเฮา คนอีสานบ้านเฮานี่ขาดบ่ได้เด็ดขาดปลาแดกเนี่ย ทุกเรือนต้องมี เฮาเฮ็ดเองเฮาก็สะอาดสะอ้านบ่ได้ไปซื้ออยู่ตลาดจักเขาเฮ็ดจั่งใดอยู่ตลาด แล้วก็ปลาแดกนี่ดีที่สุดนี่ต้องปีหนึ่งบ่แซ่บโอ้ยเอามาเฮ็ดตำใส่ตำบักหุ่งแจ่วบองแกงหน่อไม้ลาบปลาโอ้ยแซ่บหลาย เห็นบ่บักกูดนี่ล้างมือกินปลากินปลาแดกนี่ออกดีแท้ๆสมันบ่ออกก็ไปใส่น้ำข้าวมาเด้อน้ำข้าวมาล้างมือนี่เกลี้ยงดีบ่ได้ยากกับ แชมพู สบงสบู่ ของสมัยใหม่อันนี้เคล็ดลับโบราณเฮาเนี่ยบ่น้ำก็ไปหดต้นบักนาว บักนาวก็สิได้งาม เฮ็ดแล้วก็รู้จักเก็บจักเมี้ยน ให้มันเรียบร้อย ง่ายบ่ สื่อง่ายๆ สอนเด็กน้อยให้เบิ่งแล้วค่อยไปเฮ็ด สวัสดี